เออพูดเร็วไปหน่อย Gen สามนะครับ เนาะ คงไม่มีใครไม่รู้หรอกมั้งว่าเป็นคลิป อ่ะเนาะ ตรงนี้มีคนรู้ว่า เนาะอันนี้คือ ระบบก็มีแค่ประมาณนี้นะครับ แต่ผมจะแถมให้ สำหรับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ เกมก่อนจะกลับก็คือ นี่คือ รถ ซี อาร์ วี ใช่ไหม ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ PP khun Let's Go อีกแล้วนะครับ วันนี้จะมา สาธิตวิธีการปรับเบาะไฟฟ้าของรถ Honda CRV Gen สาม นะครับ เออพูดเร็วไปหน่อย Gen สาม นะครับ เนาะ เข้ามาในตัวรถนะครับ นี่คือพวงมาลัยนะ แล้วก็คงไม่มีใครรู้หรอก คงไม่มีใครไม่รู้หรอกมั้งว่าเป็นคลิป อ่ะเนาะ ตรงนี้ ตรงนี้เอง ตรงนี้คือที่ปรับเบาะนะครับ ต่างๆ ส่วนใหญ่น่าจะมีคนรู้แล้วนะ น่าจะมีคนรู้ว่า เนาะอันนี้คือปรับขึ้น นี่ปรับลง นี่ก็ปรับขึ้น อันนี้ขึ้น นี่ก็ลง นี่ก็ขึ้น นี่ก็ อันนี้ก็จะเป็นตรงนี้นะครับ ก็ขึ้นแบบนี้มันจะฟูขึ้น เนาะ ฟูขึ้นแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็น ระบบก็มีแค่ประมาณนี้นะครับ แต่ผมจะแถมให้ เป็น เออเนาะด้านหลัง ด้านหลังก็ไม่มีอะไรมากครับ ช่องเก็บของต่างๆก็แปลกๆหน่อยนะครับ นี่คือช่องกลาง ช่องหลัง ช่องหลังที่สุดก็จะเป็นแบบนี้ เอออะไรแบบนี้ ช่องนี้ แบบนี้มีขนมด้วย ช่องหน้าครับ ช่องหน้าก็จะมีเป็นแบบนี้ เปิดขึ้นแบบนี้ แล้วก็ลงเปิดลงแบบนี้ อ่าเนาะ ครับเหมือนนี้ นี่ นี่คือแอร์ นี่คือที่ปรับแอร์นะครับ คือร้อน นี่คือเย็น ปุ่มวอลลุ่มสามารถเปลี่ยนได้ แบบแบบนี้นะครับ เออสำหรับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ เกมก่อนจะกลับก็คือ นี่คือ รถ ซี อาร์ วี ใช่ไหม ปิดเกียร์แค่นี้นะครับ บาย บ๊ายบาย